อืมกำลังบาน ในป่า
โอ้ อยู่ในกอเตยพุ่นเนาะ อุ้ยกอหนามใช่พี่น้อง งามขนาด อืม
ขาคืองามคักแท้
ขางาม
อืม ป้าดเฮ็ดก่อดอกนี้มาเอาพ่อมาเอา
ใช่ละโอ้ย ตัวขันเพิ่นขึ้นไล่ก็ไล่มา
อุ้ยดอกนี้คือลายงามแต่จะพึ่งจะพึ่ง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่นาพาเลาะเด้อจ้าพา
พบกันอีกในเสาร์ของวันที่ สิบ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง
พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้
แมน
พี่กัดของเฮากับบ้าน
เนาะ
น้องแปกตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเนาะจ้ะ
แมน
เฮาสิเข้าป่าเลาะเบิ่งเห็ดเก็บผักไปฝากพี่ฝากน้องนำเนาะจ้ะ
แมน
เพิ่นว่าเห็ดหลายเพิ่นก็โอ้ผักหลายเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมายามกันเนาะ
แมน
เอามาลุ้นมาตามเบิ่งว่าแม่นะสิหมานบ่เนาะจ้ะเก็บผักไปให้พี่ให้น้องนำเนาะ
ไปตามกันเลย แมน
ไป มามาดอกนี่งามงามพี่ พอ มาเบิ่งมาเบิ่งดอกนี่งามขนาดนี้บ่แม่นมาเบิ่งดอกมาเอา
ไหนล่ะ เนาะ บ่งามแฮง
แนวเห็นแต่ไกลเลย
เออ
ตูมงามๆเนาะ
โอ้ยงามงาม
ยังมีเรื่อยๆเนาะ โอ้ บ่มีทีตีเลยดอกนี่
โอ้ย เอ
อ่า
อขาดเป็ดเลย อ้าว มามามาเบิ่งแหน่นี่ว่านี่
อีหยัง
มาเบิ่งดอกนี่มา
บุ้ยข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วมันใหญ่คักแท้
อุ้ย
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องบักใหญ่เลย
แดงจึงคือ
พุ่นน่ะบาน พุ่นอยู่ในป่าพุ่น แนมเห็นไกลคักขนาด ดีอยู่หกหกพี่ <laughs> ใหญ่คักใหญ่แหน่เว้ย
มาคักเทดอก โอ้ยยังแข็งอยู่
แข็งอยู่เอาได้อยู่จริงเนาะ
อันเดี๋ยวเด้อให้ปัดออกก่อนเด้อ
โอ้ยหน่อใจมันอยากสไลด์
<laughs> อุ้ย บ่จักขาบ่จักดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังขาวจูนพูนอยู่ท้องเพิ่นปื้ยดอกใหญ่คัก
ดอกใหญ่ขนาดเลย
ปนอิ่มเด้อจ้ะดอกนี่
แม่น
นี่ดอกหนึ่ง กำลังโผล่
โอ้ย
เอา เอาอีหยังกิน
มันเน่ามันเน่า
อีหยังกินมันเนาะจังหวะเน่าเนาะโอ้ยเอาเฮ็ดเสือซะพอ
แม่นอยู่
อืมกำลังบาน ในป่า
โอ้ อยู่ในกอเตยพุ่นเนาะ อุ้ยกอหนามใช่พี่น้อง งามขนาด อืม
ขาคืองามคักแท้
ขางาม
จอดรถไว้เลาะหาอย่างนั้นมีอยู่บ่ล่ะ
มีอยู่เห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่
ใช่ล่ะ
ที่ที่ ดอกงาม
ดอกงามๆมาสันเนาะ โอ้ยนี่บ่ดอกงามๆแตกๆเลยบ่
แตกแบบงาม
แตกแบบงามอีกเอ้าแตกก็งามว่าสัน
อ่า
กำลังบูขี้ดินขึ้นมาโอ้ยตัดซ้ำ
แม่ตัดเลย อยู่บ่
พี่พี่จะงามแท้แตกแบบงามสีสดใสตัวนี้
เอ้ยเนาะ
ดอกบางใหญ่หนึ่งเจ้าขามไปขามมาอยู่
เอ้ย มันตีตีละตา
<laughs> ดอกน้อยๆเห็นเห็นแต่ของน้อยๆเนาะเจ้านี่เนาะ
อื ม
โอ้ยเจ็ดเอาออกให้มันวิทย์แน่ขี้ดินนะ
ตอนต้องวิธีดินบ่เอา
เออใส่จังสันยังใส่แน่อ้าว เขี้ยยังพ่อใหญ่ข่อยคือบ่เห็นอีหยัง
เห็นเห็นดอกโงกอีกแล้ว
ฮะ
เห็นเห็นดอกโงกอีกแล้ว
โอ้ยเฮ็ดงอกบานไผแว่อยู่หมองนี้ <laughs> อ้าว เก็บเลยอันส่วนเอาเนี่ยจะบ่ได้ค้าเพิ่น
เอา
โอ้ยขาดสับขาก็ได้
ขาดออกมาเลยดึง
อุ้ยดอกบานใหม่ๆเนาะ
แม่นยังงามๆอยู่
เมื่อวานก็ได้ดอกหนึ่งมื้อนี้ได้ดอกหนึ่งอีกเลยเด้อ ป้าดเฮ็ดก่อดอกนี้มาเอาพ่อมาเอา
ใช่ละโอ้ย ตัวขันเพิ่นขึ้นไล่ก็ไล่มา
อุ้ยดอกนี้คือลายงามแต่จะพึ่งจะพึ่ง ลายงามปานปานดอกไม้เสียไปโชว์บ่
งามแฮะ
<laughs> เฮ็ดก่อมักกะลานี่ถึงสิแตกก็ยังดอกงามดอก
เอ้ย
ขาบักใหญ่งามๆคือเก่าเด้อจ้ะ
น่ะเอ้ย
สดๆใสๆอ้าวแตกแบบสดใสไป
จะคืองาม
กำลังบูขึ้นมาแบบงามเลย พี่พี่ดอกนึงพี่ เนาะ พี่พี่มาเอาตุ้มหนึ่งน่ะ
โอ้ โอ้กำลังสิขึ้นมาคือกันเนาะ
ไม่แต่ตูมเนาะ
แม่น
จันทไหนทไหนเลย <laughs> แม่เฮ็ดดิน <laughs> เฮ็ดใส่กัน
อืมเห็น อ่า
อ๋อถ้าพี่ พี่ของแท้ พี่ของแท้ของแท้
เอา
อันเท่าๆอยู่นี่ <laughs> เท่า
เออ
แข้งบ่เราพอได้เอาได้อยู่
ไหน
โอ้โอ้นี่ดิพ่อดอกนึงนี่
นี่ล่ะ
ตูมตูมตูม
ตูมหมดตัวนี้
ตูม
โอ้ยดีเนาะตูม
เนี่ยเนี่ยมือคือบางแท้ล่ะ
อ๋อ
เอา <laughs> เอา อ่ะ กองเอาผักเมกเด้อจ้าบัน ได้ยินข่าวว่าผักเมกออกแล้วมายามกันแซวเลยพี่น้องก็ได้ เก็บไปถาเพิ่นเนาะจ้ะ สวยๆมาเพิ่นก็หอดโอ้ยก็ได้บ่เนาะ <laughs> เฮาบ่ห่านเพิ่นเนาะจ้ะเฮาก็เอาพอดีพอดีพี่น้องมื้อนี้โอ้ยงามแฮงงามแฮง เออก็ได้อยู่พออุ้ยเบิดอันนี้เลยนี่ว่าแม่นสิได้เป็นสอบอยู่บ่งานนี่
ได้อีดอกนี่ฮะ
มาสิไปเก็บซอยเก็บซอยกันเด้อจ้ะบัด
เก็บมาเก็บ
เก็บมาเก็บพุ่นปะ เก็บพอเก็บขอเหยียบไว้คนอันนี้เทเลอร์นี่ <laughs> กองลงมาเนาะเม็ดน่ะเป็นโอ้ยก่อนก่อนเด้อก่อนเด้อ โอ้ยมาจับให้แน่นี่จับไม้จับไม้ ไม่นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดไม้ก่อน เอาดึงลงกูดันเนี่ยข่อยจึงอันนี้อยู่ให้เจ้าเป็นผู้เก็บ มาบัดนี้ข่อยเหยียบไว้เบิ่ง ไม่นี่
เหยียบ
เออเอาเอามันสิหักเฝ้าเก็บ งามแห้งพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ
สีสดใสสดใสสดชื่น
สีมึงแน่สดใสสดใส <laughs> แสบว่าเอาของไปฝากเอาแนวแสบๆนี่เด้อพอเอาของไปหานะเขาจะเก็บมาอีก ฝ่าวฝ่าว
เหมือน
ฝ่าวน้ำความเร็ว โอ้ย <laughs>
อ่ะแซ่บอยู่
เก็บเลย โอ้ยนี่ก็เลยเป็นสอบพี่ ต้นเดียวนี่ก็คักแล้วเด้อนี่ โอ้ยเจนพอดีเนาะอีกอีกสองสองมือนี่ก็บ่ทันแก่เนาะแต่ว่าหลังจากสองมือแก่เด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นออกพร้อมกันเอาพ่อโหลพ่องาน ให้แน่อยู่ดอกผู้เพิ่นมายามเพิ่นก็มายามถือตอนอ่อนอยู่ <laughs> มายามอีกสองสามมือนี่โอ้ยจะบ่ได้กินอ่อนเด้อสิบอกให้ เดี๋ยวเราจะหากระสอบมาใส่เอาพอ วันนี้เอาให้มันได้กระสอบเพิ่นเด้อ มันจึงสิพอเพิ่นก็มาหลายคนเติบอยู่ เดี๋ยวพอเอาขอสิดึงเทิงๆนี่ให้นี่นี่อุ้ยบ่ได้สักอ่ะ ดึงบ่ได้ดอกค่ะ โอ้ยจะเป็นข่อยอ่อนสอดมักเม็ก
ปวดเนาะ
บ่มีตลาดส่งเลยจ้ะแม่นาบ่ฮู้จักผู้ใดในตลาด <laughs> มันจะรับซื้อผู้อื่นก็ได้เอ้าโค้งไว้พุ่นน่ะ ให้เพิ่นเก็บจังหั่นเนาะจ้ะก็สิได้เซาทายสิเก็บซอยกัน หลายค่ะขนาดอุ้ยงามแฮงพี่น้อง กองลงมาพุ่น งาพุ่นก็ย่างหลายอยู่เด้อพุ่นทั้งถึงพุ่นอุ้ยหลายแหงหลายแหงพักแม่ค่ะ <laughs> เอ้าสิบ่เต็มสอบบ่บัดนี้
เต็ม
<laughs>
ตกเต็ม
ต้องเต็ม กองเอางามงามพี่น้อง เพ่งเพ่งบ่เจ้าบัด เอาเอา บ่ได้จับปากสอบให้เด้อคอยเอาลงเด้อจ้ามันจังสิบ่ อันนั้น <laughs> มันจังสิบ่ซ้ำ <laughs> ผักสดๆออกจากต้นใหม่ๆเด้อจ้ะ ยอดงามแห้ง ยอดสีเขียวอ่อน แบบงามเลยจ้ะ เอาเอา <laughs> เป็นระเบียบในเด้อพ่อเอ้ย เออกำเป็นทางเป็นทาง เพิ่นออกเพิ่นก็จักออกแบบใดออกพร้อมกันในงวดนี่ คู่ปีถาพักอันนี้ออกแต่เก่าเฮานั่นถาพักนี่ออก เฮ็ดบดออกเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดบดเพิ่นอยากออกเพิ่นก็ออกโลดเด้อพักนี่บ่เกี่ยวเพิ่นว่าปี
บ่เกี่ยวเลยพี่
<laughs> ปีนี้พักบ่เกี่ยว <laughs> ผักไม่เกี่ยว กับ กกหยังฮะที่ถ้าเป็นดอกอันเฮ็ดบ่ออกกกหยังฮะเฮาเอิ้นกกอีเทินเพิ่นเอิ้นกกหยัง
กกบ้านหางหรือว่ากกอิหยัง
สาบเสือบ่
หลายชื่อแม่น
สาบเสือแม่นอยู่บ่พ่อ
เอิ้นหลาย ทุกคนก็เอิ้นคือกัน ที่ว่า ได้
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นต้นหยังเนาะ
อืม
เฮาน่ะโกเอิ้นกกอีเทินอีเทินอยู่ <laughs>
กกบ้านหางเขาเจ้าก็เอิ้นอยู่
ถ้ามีบ้านห่างกกอันนี้เกิดบ่
อืมว่าบ้านหางบ้านหางเขาเอิ้น
<laughs> ฮะเต็มแท้บัดนี้ เอ้ย สิเพิ่นสิดีใจคัก ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้กิน เพิ่นก็อยาก เฮาเก็บผักแล้วเฮาก็ไปสรุปใส่กับเห็ดเฮาเนาะ
แม่น
เมื่อ แต่เช้าแน่เถาะมื้อนี้
ไปวันเด็กก็เป็น
ไปวันเด็กพร้อมแล้วทางโรงเรียนเพิ่นเชิญมา ไปอันนี้ให้ร้านไปเป็นกำลังใจให้ร้านเนาะ เอาละเนาะได้เวลาละพี่นะน้องเนาะจ้าหอดรถพอดีมาสรุปยอดได้เบิ้งคุณพ่อนาเราเตรียมพักเราใส่กระสอบ ยัดแอดแอดอยู่พุ่น <laughs> พักเมฆเราจากงามงาม
อืม
เอาไปฝากพี่ฝากน้องก็ได้ พูดอ่ะ ได้สอบหนึ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดเฮา เฮ็ดเฮาคนนี้เด้อจ้ะ ได้แกงหนึ่ง <laughs> แกงหนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นหันจะกินเฮ็ดสดนำเอาไปใส่อยู่บ้านเฮากันหนึ่งไว้ก็มีเด้อจ้ะ เฮ็ดละโงกมื้อนี้ก็ได้ดอกหนึงเมื่อนี้เป็นเฮ็ดกอเนาะจ้ะเฮ็ดข้าวดินดอกหนึงนี่ก็มีผักนำเด้อจ้ะผักเฮาก็มี กำหนึ่งเนาะจ้ะแม่นะ
ได้สม
ใบสมใบสมโมง อ๋อหาคู่มือหลายก็บ่ได้หลายปานใดเนาะแต่ว่าไปแกงแซ่บๆใส่กันกับม่อนอยู่บ้านที่เฮาหนึ่งไว้เนาะจ้ะ
แม่น
หาของฝากเพิ่นก็ได้ ให้แน่อยู่ดอก ได้ ให้เพิ่นกินอยู่ไข่กลัวบ่ได้หยังเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังแรงใจแม่นาในเด้อจ้ะสิได้พอกับคลิปใหม่ๆว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้ะ แม่นาก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง อยู่ดีมีแห้ง คือเก่าเด้อจ้ะ คลิปนี้แม่นาก็พอนะลาพี่ลาน้องซ้ำนี่เนาะจ้าพ่อก็พอนาก็แม่นาใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ